สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลินซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า Tillie's Punctured Romance หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเรื่องรักอันเจาะลึกของทิลลี่ แต่ถ้าเป็นผมผมจะตั้งชื่อตอนนี้ว่าอลวนคนเจ้าชู้ และตอนนี้ก็เป็นตอนยาวนะครับความยาวของเรื่องเต็มก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่เท่าที่ผมดูก็มีน้ำเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเนื้อก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็สนุกดีครับส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวละครก่อนครับสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้านี้มีชื่อว่าทิลลี่ ฮะ สาวน้อยแล้วเนี่ยรูปร่างแบบนี้มันเจ๊ใหญ่ไม่ใช่เหรอ ครับก็เห็นรูปร่างแบบนี้แต่ในเรื่องนี้เธอเป็นนางเอกนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่ได้เป็นคุณหนูลูกเศรษฐีนะครับเธอเป็นลูกชาวนา แต่อย่างน้อยเธอก็เป็นลูกชาวนาที่มีตังค์อะนะ แต่ถึงยังไงซะเธอก็ต้องทำงานกับพ่อนะครับ พอพ่อเห็นเธอยืนบื้ออยู่พ่อก็เลยเตะตูดเธอเธอก็เลยโกรธครับเกือบเอาจอบจามหัวพ่อตัวเองแล้วแต่สุดท้ายเธอก็ต้องออกไปทำนาทำไปบ่นไป แล้วก็มีชายหนุ่มรูปหล่อจากในเมืองครับเดินมาแถวนี้พอดีก็ไม่ใช่ใครหรอกครับบักชาลีของเรานี่เองและพอดีในตอนนั้นเจ๊ทิวลี่ของเรานะครับก็เล่นกับหมาโดยการขว้างท่อนไม้ออกไปแล้วก็ให้เจ้าหมาโบนั้นไปเก็บกลับมา แต่ว่าน้องโบนั้นก็อยากจะเล่นอีกครับเจ๊ทิวลี่ก็เลยขว้างท่อนไม้ไปอีกครั้ง แม่เต็มๆ พอเจ๊ทิวลี่เห็นว่าตัวเองนั้นขว้างท่อนไม้ใส่หัวชายหนุ่มเธอก็ตกใจครับแล้วก็รีบพาบักชาลีนั้นมารักษาพยาบาลภายในบ้านของเธอ แต่เจ๊เหยียบตีนอุ้ยตายแล้วฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงอ้ายตีนกูแต่สุดท้ายทิวลี่ก็พาบักชาลีเข้ามาในบ้านได้แล้วครับเพื่อที่จะรักษาอาการบาดเจ็บให้แต่ชาลีนั้นก็ทำเจ้าชู้ใส่ทิวลี่ทางทิวลี่เองก็ตกหลุมรักชาลีด้วยแต่ทางพ่อของทิวลี่เองก็สงสัยครับเอ๊ะลูกสาวเราเอาใครมาหน้าบ้านทิวลี่ก็เลยอธิบายให้พ่อฟังครับว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มเมืองกรุงแต่เผอิญเกิดอุบัติเหตุเธอทำเขาบาดเจ็บเธอก็เลยพาเขามารักษาบาดแผลพอพ่อรู้อย่างนั้นก็ออกไปต้อนรับอีกคนครับส่วนทิวลี่เองก็อยากจะอยู่กับบักชาลีด้วยแต่ว่าพ่อของเธอนั้นก็ไล่ให้เธอออกไปทำงานต่อครับแต่ว่าในตอนนี้จิตใจของทิวลี่นั้นก็มีแต่บักชาลีอย่างเดียวครับ เธอไม่เป็นอันทำงานเลยได้แต่เด็ดดอกไม้ลำพึงลำพันว่าเอ๊ะเขาจะรักเราหรือไม่รักเรานะส่วนบักชาลีนั้นก็บังเอิญไปเห็นครับ ว่าพ่อของทิวลี่นั้นแอบซ่อนเงินไว้ตรงไหนซึ่งที่จริงแล้วบักชาลีของเรานั้นไม่ได้เป็นคนร่ำรวยหรอกครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนเมืองก็ตามแล้วบักชาลีนั้นก็คิดแผนชั่วขึ้นมาครับที่จะขโมยเงินคุณลุงชาวนาคนนี้โดยใช้ความรักของทิวลี่ที่มีต่อเขาให้เป็นประโยชน์เขาก็เลยออกไปจีบทิวลี่ต่อครับแต่ด้วยที่ทิวลี่นั้นเป็นสาวร่างใหญ่ size big การจีบเธอก็เลยทุลักทุเลหน่อยอย่างเช่นตอนนั่งจีบกันบนขอนไม้เธอเองก็เกือบล้มแต่ก็ดันไปผลักบักชาลีล้มแทนแต่โดยจริตของผู้หญิงเธอก็เลยเดินหนีครับบักชาลีก็เลยตามไปจีบต่อและทั้งคู่ก็โยนดอกไม้ใส่กัน แต่พอดีเจ๊ทิวลี่นั้นแรงช้างครับเธอปาดอกไม้ใส่บักชาลีแต่ก็เจ็บเหมือนกับขว้างก้อนหินใส่บักชาลีก็เลยหยิบก้อนอิฐขึ้นมาแล้วก็ขว้างใส่เจ๊ทิวลี่แทน เจ๊ทิวลี่ก็เลยบอกว่าน้อยแน่มึงขว้างก้อนอิฐมาใช่ไหมมาขว้างคืนนี่ ว้าวโดนหัวพ่อแทนซะแล้ว นั่นแหละครับเจ๊ทิวลี่ก็เลยโดนพ่อด่า เจ๊ทิวลี่ก็เลยไม่มีความสุขแล้วครับในการที่อยู่กับพ่อเธอในบ้านนาแห่งนี้ชาลีก็เลยกระซิบบอกข้างหูเธอเลยครับว่านี่มาอยู่กับผมเถอะไปอยู่ในเมืองกับผมไปอยู่ด้วยกันสองคนและพอดีเจ๊ทิวลี่นั้นก็ชอบคอกับบักชาลีอยู่แล้วเธอก็เลยตอบตกลงไปครับและบักชาลีก็บอกว่าให้เธอนั้นจิกเงินของพ่อเธอที่แอบซ่อนเอาไว้ด้วยและเราก็จะหนีไปด้วยกันเจ๊ทิวลี่ก็ตอบตกลงครับเธอก็เลยไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดสวยแล้วก็แอบจิกตังของพ่อเธอมาและทั้งคู่ก็พากันหนีตามกันเข้าไปในเมืองใหญ่แต่พอดีน้องทิวลี่นั้นไม่เคยเห็นรถไฟกับรถยนต์ครับพอดีอยู่แต่บ้านนาเห็นแต่รถม้าก็เลยตกใจกว่าบักชาลีจะพาเธอข้ามถนนมาได้ก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่พอข้ามมาได้ก็มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับพอเห็นหน้าปุ๊บบักชาลีก็ถึงกับช็อกเป็นลมล้มพับไปเลยและเธอก็พยายามจะฉุดตัวชาลีมาครับแต่เจ๊ทิวลี่ก็ไม่ยอมก็ฉุดตัวชาลีมาเหมือนกันโดยเธอคนนี้นะครับเธอมีชื่อว่าเมเบลครับก็เป็นนางเอกประจำของค่ายหนังคีสโตนนั่นเองครับ ก็ในเรื่องนี้เธอเล่นเป็นแฟนเก่าของบักชาลีครับซึ่งพอดีบักชาลีก็ทิ้งเธอไปครับแล้วก็ไปหาเจ๊ทิวลี่นั่นแหละ พอทั้ง3คนเจอกันก็รถไฟชนกันสิครับก็ฉุดกระชากแย่งบักชาลีกันใหญ่ จนตำรวจก็ต้องเข้ามาห้ามนะครับบักชาลีก็เลยหลุดออกมาจากตัวเมเบลได้ และบักชาลีนั้นก็ได้พาเจ๊ทิวลี่เข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับก็ไปกินไปดื่มกันในนั้นบักชาลีก็เลยซดเหล้าโชว์ไปหนึ่งแก้วแล้วก็ให้เจ๊ทิวลี่นั้นซดด้วย พุกเต็มหน้ากูเลยครับพอดีเจ๊ทิวลี่นั้นก็เป็นสาวบ้านนอกใสซื่อนะครับเธอไม่เคยกินเหล้าพอลองซดเข้าไปนี่ถึงกับพุ่งใส่หน้าชาลีเลยแต่ว่าพอผ่านครั้งแรกไปแล้วนะครับเธอก็เริ่มกินเป็น ก็เลยกอดคอกันเมากับบักชาลีนั่นแหละแต่พอกินไปสักพักเมเบลก็เข้ามาครับแล้วเธอก็ดึงตัวบักชาลีมาเพื่อจะเคลียร์กับบักชาลีเรื่องของเธอกับเจ๊ทิวลี่แต่บักชาลีก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนะ ฉันไม่ได้รักไอ้เจ๊นี่หรอกฉันก็แค่หลอกเอาตังค์เธอและพอเอาตังค์มาได้ฉันก็จะกลับไปอยู่กับเธอไงแม่บักชาลีที่แท้มันเป็นพวกไอ้นักต้มตุ๋นนี่เองตั้งใจหลอกให้ผู้หญิงหลงรักเพื่อจะหลอกเอาเงินและแถมตอนนี้เจ๊ทิวลี่เองก็เมาเต็มที่แล้วด้วยพอเธอเมาเธอก็ร้องเล่นเต้นรำอย่างขาดสติ จนทำให้บักชาลีนั้นสามารถแอบล้วงเอาเงินที่เธอขโมยมาจากพ่อของเธอได้พอบักชาลีได้เงินมา เขาก็เลยหนีออกจากร้านอาหารพร้อมกับเมเบลปล่อยให้เจ๊นั้นเต้นระบำเมาอยู่ในร้านนั่นแหละ และพอถึงเวลาเช็คบิลแน่นอนครับเจ๊แกก็ไม่มีตังค์คนในร้านก็เลยจับเจ๊ส่งตำรวจ พอไปถึงโรงพัก เธอก็ยังคงไม่ได้สติครับ เธอยังเมาอยู่พูดจาไม่รู้เรื่อง ตำรวจก็เลยจับเธอยัดห้องขังไปก่อน ส่วนชาลีกับเมเบลนั้นก็สุขสำราญ แล้วก็ออกไปช้อปปิ้งด้วยเงินที่ขโมยมาจากเจ๊ ส่วนทางตำรวจนั้นก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งครับ เพื่อมาสอบถามว่าเจ๊ทิวลี่นั้นเป็นใครมาจากไหน เจ๊ทิวลี่ก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่หญิงไปว่า เธอชื่อว่าทิวลี่แบงค์พอเจ้าหน้าที่หญิงได้ยินนามสกุลของเจ๊ทิวลี่ก็ตกใจเลยครับ เพราะว่านามสกุลนี้เป็นนามสกุลเดียวกับเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลในเมืองนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่หญิงก็คาดว่าเจ๊ทิวลี่นั้นเป็นหลานสาวของท่านมหาเศรษฐี เจ้าหน้าที่หญิงก็เลยไปรายงานกับสารวัตรครับ สารวัตรก็เลยลองโทรไปถามท่านเศรษฐีดู ว่าท่านเศรษฐีนั้นมีหลานสาวชื่อทิวลี่หรือเปล่า และท่านเศรษฐีก็ยืนยันเองครับว่า ใช่ ฉันมีหลานสาวชื่อทิวลี่จริง ๆ พอสารวัตรได้ยินอย่างนั้น ก็รีบสั่งให้ปล่อยตัวเจ๊ทิวลี่เลยครับ แล้วก็สั่งให้ตำรวจพาเจ๊ทิวลี่นั้นไปส่งที่บ้านของท่านเศรษฐี แต่ระหว่างทางก็เจอกับบักชาลีพอดีครับ บักชาลีก็ตกใจรีบหลบกันใหญ่ แต่พอดีเจ๊ทิวลี่นั้นก็ยังเมาอยู่ครับ ก็เลยยังไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งตำรวจก็พาเจ๊ทิวลี่นั้นมาส่งถึงบ้านคุณลุงเศรษฐีของเธอ แต่เธอก็ยังเมาไม่หายครับ แล้วก็ก่อความวุ่นวายและสร้างความน่าปวดหัวให้กับลุงของเธอ คุณลุงเศรษฐีก็เลยสั่งให้คนของเขาไล่เจ๊ทิวลี่ออกไปนอกบ้านเลยครับ แต่พอเธอถูกไล่ออกมาแล้ว เจ๊ทิวลี่ก็เริ่มส่างเมาแล้วครับ และเธอก็เสียใจมากที่เธอถูกไล่ออกมาจากบ้านของคุณลุง ซึ่งตอนนี้เธอก็ไม่มีเงินและก็ไม่มีที่จะไปด้วย จะกลับไปหาพ่อก็ไม่ได้ กลับไปโดนพ่อด่าแน่ เธอก็เลยไม่รู้ว่าจะทำไงต่อดีกับชีวิต ส่วนคุณลุงเศรษฐีนั้น หลังจากที่เจอเรื่องปวดหัวเมื่อกี้ เขาก็เลยออกไปพักร้อนเลยครับแหมคนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด ตัดกลับมาทางฝั่งบักชาลีแล้วก็เมเบลครับ ทั้งคู่ก็เลยมาดูหนังที่โรงหนังด้วยกัน โดยหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังคุณธรรมนะครับ เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเป็นเกี่ยวกับโจรหักหลังกันไปหักหลังกันมา และสุดท้ายเขาก็ได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อ อารมณ์เหมือนเราดูละครคุณธรรมช่อง7นะครับไอ้อะไรนะผมเป็นประธานบริษัทอะไรนั่นนะก่อนเนื้อเรื่องก็คล้ายๆกันเลย ชาลีกับเมเบลก็เลยเริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ทั้งคู่ก็เลยเดินออกจากโรงหนังก่อนที่หนังจะจบซะอีก ส่วนเจทิวลี่นั้น ในเมื่อไม่สามารถไปไหนได้ เธอก็เลยจะหางานทำครับ เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง เธอก็เลยตัดสินใจไปสมัครงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยสมัครเป็นสาวเสิร์ฟนะครับ และเผอิญชาลีกับเมเบลนั้น ก็มากินอาหารร้านนี้พอดีครับ โดยไม่รู้เลยว่าเจทิวลี่นั้นทำงานอยู่ร้านนี้ พอทั้งคู่เจอหน้ากัน แม่เต็มๆบักชาลีนี่ก็รีบหนีออกจากร้านเลยครับ โอ้เดี๋ยวเฮ้ยบักชาลีนี่เหยียบเจเลยเฮ้ยโอ้โห เจนี่ก็แข็งแรงมาก โดนเหยียบไม่เป็นไรเลย ส่วนบักชาลีกับเมเบลนั้น ทั้งคู่ก็สามารถหนีออกมาจากร้านอาหารได้ครับ ส่วนทางเจก็ไม่สามารถไล่บักชาลีได้ทัน และเธอก็เสียใจมาก เธอก็มาระบายให้กับเพื่อนร่วมงานเธอฟังว่า เธอถูกผู้ชายหลอกเอาเงินไปแล้วก็ทิ้งเธอไป ตัดมาฟังท่านเศรษฐีมั่งครับท่านเศรษฐีก็ออกไปปีนเขาครับหลังจากเจอเรื่องเครียดๆจากทางบ้านมาเขาก็มาปีนเขานี่แหละ แต่ถ้าว่าปีนไปปีนมาก็เกิดอุบัติเหตุท่านเศรษฐีกลิ้งตกภูเขาไกด์นำเที่ยวก็เลยคิดว่าท่านเศรษฐีร่วงลงไปนั้นตายแน่นอนเพราะภูเขานั้นสูงมากไกด์นำเที่ยวก็เลยรีบเดินทางกลับจะรีบโทรติดต่อทางบ้านของท่านเศรษฐีเลยครับว่าท่านเศรษฐีนั้นร่วงตกเขาตายไปแล้วทางคนของบ้านเศรษฐีก็วุ่นเลยครับเพราะพวกเขารู้ดีว่าท่านเศรษฐีนั้นไม่มีทายาทและใครจะรับมรดกแล้วเนี่ยและคนในบ้านก็เลยนึกออกครับเพราะว่าท่านเศรษฐีนั้นมีหลานสาวอยู่คนหนึ่งก็คือเจทิวลี่นั่นเองและวันต่อมาบักชาลีกับเมเบลนะครับก็มานั่งที่สวนสาธารณะแล้วก็เจอกับเด็กขายหนังสือพิมพ์ครับ บักชาลีก็เลยซื้อมาฉบับหนึ่งแล้วก็อ่านข่าวไปเจอเรื่องที่ว่าเจทิวลี่นั้นเป็นทายาทผู้รับมรดก3ล้านดอลลาร์จากคุณลุงมหาเศรษฐีของเธอแต่ตอนนี้ทางบ้านของคุณลุงนั้นไม่สามารถหาตัวของเจทิวลี่ได้ก็เลยมาประกาศข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์แบบนี้พอบักชาลีได้ยินว่ามรดก3ล้านเหรอบักชาลีก็เลยโดนความโลภเข้าครอบงำเลยครับบักชาลีแอบหนีมาจากเมเบลตอนเมเบลเผลอแล้วก็กลับไปที่ร้านอาหารที่เจทิวลี่ทำงานอยู่แล้วก็รีบสารภาพรักแล้วก็ขอโทษกับเจทิวลี่แล้วก็ขอเจทิวลี่แต่งงานเดี๋ยวนั้นเลยเจ๊แกก็งงครับเอ๊ะอะไรวะจู่ๆมาขอโทษเรากลับมาหาเราแล้วมาขอเราแต่งงานแต่เจ๊ก็โดนลากไปอย่างงงๆครับบักชาลีลากเจ๊ไปที่โบสถ์แล้วก็ให้หลวงพ่อจัดพิธีแต่งงานแบบรวดเร็วให้ทันทีและบักชาลีก็พาเธอกลับมาที่ร้านอาหารเดิมครับและพอดีคนของทางบ้านของคุณลุงเศรษฐีนั้นก็มาที่ร้านอาหารนี้พอดีเพื่อตามหาเจทิวลี่แล้วก็บอกกับเจทิวลี่ว่าเจทิวลี่นั้นเป็นทายาทผู้ได้รับมรดก3ล้านจากคุณลุงเจทิวลี่ก็ตกใจแทบจะเป็นลมแต่พอตั้งสติได้ก็รู้เลยว่าไอ้นี่นี่จะรีบพาเราไปแต่งงานก็เพราะว่าจะหวังมรดกนี่เอง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเธอเองก็ยังคงรักบักชาลีอยู่ครับเธอก็เลยพาบักชาลีไปอยู่ที่คฤหาสน์ของคุณลุงด้วยและต่อมาไม่นานเมเบลก็รู้ตัวครับว่าทำไมบักชาลีนั้นถึงทิ้งเธอไปอีกเพราะว่าเธอได้อ่านข่าวเจอเรื่องของเจทิวลี่นะครับที่เป็นผู้รับมรดกจากคุณลุงเศรษฐีและเธอก็คิดแผนครับว่าเธอนั้นจะพาบักชาลีกลับมาหาเธอได้ยังไง แต่ทว่าคุณลุงนั้นยังไม่ตายครับพอดีชาวบ้านแถวนั้นเห็นคุณลุงที่บาดเจ็บอยู่ก็เลยช่วยชีวิตเอาไว้ แล้วก็พาไปพักฟื้นที่บ้าน ส่วนเจทิวลี่กับบักชาลีนั้นก็เข้ามาอยู่ในบ้านท่านเศรษฐีแล้วครับแล้วก็ทำตัวเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เตรียมจะจัดงานเลี้ยงฉลองส่วนน้องเมเบลนั้นก็มีแผนที่จะเข้าหาตัวชาลีครับโดยการสมัครเป็นสาวใช้ในบ้านของท่านเศรษฐี พองานเลี้ยงเริ่มขึ้นเมเบลก็หาตัวชาลีเจอแล้วครับแล้วก็เข้าไปหาแล้วก็ถามเลยว่าทิ้งเธอไปทำไมแต่พอดีหัวหน้าคนใช้ก็มาห้ามไว้ก่อนว่าตอนนี้เมเบลนั้นอยู่ในฐานะสาวใช้จะไปพูดมากใส่เจ้าบ้านไม่ได้ ดังนั้นเมเบลก็เลยอดทนรอไปก่อน รอจังหวะที่ชาลีนั้นไม่ได้อยู่กับเจทิวลี่ แล้วบักชาลีกับเจทิวลี่นั้นก็ต้องเต้นรำด้วยกันครับ แต่พอเต้นเสร็จเจทิวลี่ก็คุยกับลุงหนวดที่นั่งข้างเพลินครับ ก็เปิดช่องให้ชาลีนั้นแอบไปหาน้องเมเบล เพื่อที่จะไปเคลียร์กันว่าทำไมถึงต้องหนีเธอไป แต่ว่าเจทิวลี่นั้นก็รู้ตัวซะก่อนครับ พอหันมาอีกทีอ้าวผัวหาย ก็เลยเดินตามหา แล้วก็หาจนเจอ แล้วก็ลากตัวมาที่หน้างานเลี้ยงอีกครั้ง และพองานเลี้ยงเต้นรำเริ่มไปอีกสักพักหนึ่ง เจทิวลี่ก็จะไปเปลี่ยนชุดเต้นรำใหม่ที่ห้องของเธอนะครับ และก็เป็นโอกาสอีกครั้งที่บักชาลีนั้นจะไปหาน้องเมเบลได้ แต่ก็ดันติดไอ้ลุงหนวดคนนี้ซะก่อน ไอ้ลุงหนวดคนนี้ท่าจะเมานะครับ ก็ไปกวนตีนบักชาลีเข้า บักชาลีก็เลยรำคาญ ก็เลยอัดไปสักยกหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นบักชาลีก็เลยไปหาน้องเมเบลได้ครับ แต่ว่า ไอ้ลุงหนวดมันก็ยังไม่จบเรื่องครับ ลุงก็ยังคงไปกวนตีนบักชาลีต่อ บักชาลีก็เลยประทานตีนให้หนึ่งดอก อยากได้ตีนดีนักเอาตีนไปเลย แล้วพอเจ๊ทิวลี่นั้นแต่งตัวใหม่เสร็จ ก็ออกมาเต้นรำกับบักชาลีครับ แต่ดูสีหน้าบักชาลีสิครับ ดูเหมือนว่าจะไม่อยากเต้นเท่าไหร่เลย แต่พอทั้งคู่เต้นไปสักพัก บักชาลีก็สามารถแยกตัวออกมาจากเจ๊ได้แล้วครับ ปล่อยให้เจ๊เต้นคนเดียว บักชาลีก็เลยไปตามง้อเมเบล เมเบลก็งอนครับ ที่จู่ๆก็ทิ้งเธอมา แต่บักชาลีก็อธิบายว่าเขาแต่งงานกับเจ๊เพื่อหวังเงินเท่านั้น ไม่ได้รักเจ๊หรอก และทั้งสองคนก็แอบกอดจูบกันนะครับ ในที่ลับตา และพอเจ๊ทิวลี่เต้นไปสักพักนะครับ ก็รู้ตัวว่าบักชาลีหายไป เธอก็เลยออกตามหา และก็มาเจอบักชาลีนั้นกอดจูบกับเมเบลอยู่แม่ก็คลั่งแตกสิครับ บักชาลีก็เลยจูงน้องเมเบลหนี เจ๊ทิวลี่ก็ขว้างของขว้างเค้กใส่ แต่ไม่โดนบักชาลีครับ โดนหัวแขกแทน และเจ๊ทิวลี่ก็ชักปืนขึ้นมา ยิงใส่บักชาลี ไล่ยิงกันอุตลุดเลยครับ จนบักชาลีต้องวิ่งหนีตาย เข้าไปหลบในแจกัน เจ๊ก็ไล่อาละวาดไล่ตามหาบักชาลี แล้วก็เอาไม้ตีโดนแจกัน แจกันก็แตกก็เจอบักชาลีสิครับ เธอก็เลยจับบักชาลีได้แล้วก็บีบคอ แต่ว่าคุณลุงเศรษฐีก็กลับมาบ้านแล้วครับ ทุกคนในบ้านตกใจใหญ่เลย เอ้า คุณลุงยังไม่ตาย เจทิวลี่ก็ตกใจด้วยว่ายตายแล้ว คุณลุงยังไม่ตายเหรอเนี่ย เออ กูยังไม่ตาย มึงออกจากบ้านกูไปเลยนะ นั่นแหละครับ เจทิวลี่ก็เลยโดนไล่ออกจากบ้าน และการได้รับมรดกของเธอนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะไป เพราะคุณลุงยังไม่ตาย และในเมื่อเจทิวลี่นั้นยังไม่ได้รับมรดกจริงๆ บักชาลีก็เลยถีบส่งเจทิวลี่เลยครับ แล้วก็หนีไปพร้อมน้องเมเบล เจทิวลี่ก็แค้นมากที่บักชาลีนั้นทำกับเธอแบบนี้ เธอก็เลยเอาปืนไล่ยิงบักชาลี และพอเกิดเหตุยิงกันขึ้น คนในบ้านของท่านเศรษฐีก็เลยโทรหาตำรวจครับ ตำรวจก็เลยออกมาระงับเหตุทั้งโรงพักเลย บักชาลีกับน้องเมเบลก็เลยหนีมาตรงท่าน้ำครับ เจทิวลี่ก็ยังคงไล่ตามอยู่ และตำรวจก็ขับรถมาอย่างซิ่งเลย แล้วก็ซิ่งมาก ซิ่งจนชนตูดเจ เจ๊ก็เลยกระเด็นตกน้ำและตำรวจที่ขับรถมาก็ซิ่งตกทะเลไปเหมือนกัน บักชาลีก็เลยรีบโทรศัพท์เรียกตำรวจน้ำให้มาช่วยอีกแรงพอตำรวจน้ำได้รับเรื่องก็รีบชิ่งมาเลยซิ่งจนเพื่อนขึ้นไม่ทันและพอดีตำรวจที่อยู่แถวนั้นอยู่แล้ว ก็เลยรีบเอาเชือกมาดึงเจ๊ขึ้นไปครับแต่พอดีก็มีตำรวจเข้ามาเพิ่มแต่ก็ดันชนกับตำรวจเก่าเจ๊ก็เลยตกน้ำอีกรอบทุกคนก็เลยต้องดึงเจ๊ใหม่แต่บักชาลีก็ได้ไปถีบตูดตำรวจที่ดึงเชือกอยู่ตำรวจก็เลยตกน้ำเจ๊ก็เลยตกน้ำไปอีกรอบหนึ่งทีนี้ตำรวจก็เลยดึงเจ๊ใหม่ดึงมาพร้อมกับตำรวจที่ตกลงไปด้วยแต่พอดีตำรวจก็ตกน้ำพอน้ำหนักเพี้ยนแรงดึงก็เลยเสียสมดุลเจ๊ก็เลยตกน้ำไปอีกรอบแล้วตำรวจน้ำที่ขับเรือเร็วมาก็ซิ่งมาอย่างเร็วจีแต่ก็ดันไปชนกับตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งที่พายเรือพายมาแหมก็เหตุอลวนนะเนาะไม่ได้นัดกันก็ชนกันละแต่สรุปแล้วตำรวจน้ำที่ขับเรือเร็วจีมาก็มาช่วยไม่ทันครับ เพราะว่าตำรวจที่อยู่แถวนั้นก็ช่วยเจ๊ออกมาได้แล้วพอช่วยเจ๊ขึ้นมาได้บักชาลีก็จะพาน้องเมเบลหนีต่อไปครับแต่น้องเมเบลบอกว่าไม่เอาครับเพราะตอนนี้บักชาลีนั้นแต่งงานกับเจ๊ไปแล้วแต่เจ๊ทิวลี่นั้นก็ไม่เอาบักชาลีแล้วครับเธอถอดแหวนและขอบอกเลิกกับบักชาลีไปเลยพอบักชาลีโดนบอกเลิกบักชาลีก็เลยกลับไปหาน้องเมเบลอีกครับแต่ยังไงซะน้องเมเบลก็ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าบักชาลีนั้นใจโลเลเห็นแก่เงินไม่ยึดมั่นในความรักพอบักชาลีโดนสองสาวปฏิเสธก็เป็นลมล้มพับไปเลยแล้วก็โดนตำรวจหามเข้าคุกไปเลยข้อหาเป็นนักต้มตุ๋นส่วนเจ๊ทิวลี่กับน้องเมเบลนั้นก็พยายามปรับความเข้าใจกันครับเพราะทั้งคู่นั้นโดนผู้ชายใจโลเลหลอกเอา และสุดท้ายทั้งคู่นั้นก็เป็นเพื่อนกันในที่สุด จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนอลวนคนเจ้าชู้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนยาวอีกเรื่องนะครับที่ผมค่อนข้างจะชอบมากทั้งๆที่ผมไม่เคยดูมาก่อนนะครับและผมก็ขอแนะนำเลยให้ไปดูตอนเต็มกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็แล้วกันแล้วท่านผู้ชมชอบตอนนี้มากหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาล่ะครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ